บุหงาหมื่นภมรทุกคนเรื่องตะเกียงของไมเดย์ดับ ตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงดับ จนคุณคนนี้บอกว่า จิวใช้มนต์จำแลงกายตัวเองเป็นไมเดย์แล้วทีมงานก็เลยเอาดอกไม้ทั้งหมดที่ไปยึดคืนมา เอามาให้จิวที่จำแลงกาย กลายเป็นว่าดอกไม้ทั้งหมดอะอยู่ที่จิวหมดเลยเฮ้ยคือเขาดูละเอียดมากคือนี่ไม่รู้เลยว่าใช้มนต์อะไร คือถ้าอยู่ด้วยคือโดนหลอกไปเรียบร้อยละ แล้วก็ อันเนี้ยมันมีความแปลกประหลาดอยู่ปะคือแม่หมออ่ะมันบอกว่า ทั้งหมดอะคืออีนิกมา ไม่ว่าใครจะชนะเป้าหมายก็คืออีนิกมาแต่ว่า มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบจะต้องหักเหลี่ยมกันขนาดนี้ ถ้าสมมติว่าทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันอะ หรือว่าแบบมันมีความดีความชอบพิเศษว่าถ้าใครชนะ หรือว่าทำตามเป้าหมายสำเร็จจะได้ส่วนแบ่งอะไรจากองค์กรหรอ หรือว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่แม่หมอโกสมพูดอะแม่งล้อเล่นไม่ได้มีใครแบบรู้เรื่องอีนิกมาอะไรด้วยทั้งนั้น คิดเองเออเองหรือเปล่า ไม่รู้